บอสคะบอส บอสคะ บอส บอส ผู้หญิงคนนั้นมากับชายชุดดำค่ะ เขามาทวงแล้วค่ะบอส
แล้ว ยังไงเดี๋ยวคุณออกไปข้างนอกก่อนนะ
ค่ะบอส
นี่ พวกเราก็คุยกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะให้เวลาผมหนึ่งเดือนน่ะแต่นี่มันเพิ่งผ่านมาแค่สิบวันเองนะ
คุณคือคุณนิก เกิดเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าสามห้า สถานะโสด ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาเมื่อปี สองห้าหกศูนย์ และตอนนี้บริษัทของคุณกำลังจะล้มละลาย ทรัพย์สินที่มีทั้งหมดกำลังจะถูกยึด ตอนนี้คุณไม่เหลืออะไรแล้วนะคะคุณนิก แต่ที่ผ่านมาคุณก็ช่วยเหลือคนมาเยอะมาก
แล้ว นี่พวกคุณเป็นใครอ่ะ มารู้เรื่องราวผมได้ไง ครับคุณผู้หญิง
คุณจำสีนี้ได้ไหม และฉัน คือหนึ่งในคนนั้นที่คุณเคยช่วยเหลือเอาไว้
น้องครับ น้องไปเลยหรือเปล่าครับ ทำถึงร้องไห้เหรอ
หนูเพิ่งสอบติดมหาวิทยาลัยค่ะ แต่ว่า ฐานะที่บ้านไม่ผ่านเงื่อนไขของมหาลัยอ่ะ แล้วหนูก็ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมด้วย
แล้ว ค่าเทอมน้องเท่าไหร่หรอ
ค่าสมัครเข้าก็สี่หมื่นค่ะพี่
เรื่องแค่นี้เอง ถ้างั้นเอางี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะจ่ายค่าเทอมให้น้องเอง นี่ครับ เงินหนึ่งแสนบาท น้องเอาไปจ่ายค่าเทอมนะ ส่วนเงินที่เหลือเนี่ย น้องก็เก็บไว้ใช้จ่ายยามจำเป็น รับไปนะครับ
หนู หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้ามันหมดหนทางแล้วจริงๆอ่ะ หนูไม่เรียนแล้วก็ได้
น้องอย่าพูดอย่างนั้นสิครับ คนเราอ่ะ ถึงจะไม่มียังไงก็ต้องมีความรู้ติดตัวไว้นะครับ ถ้าน้องไม่กล้ารับเงินก้อนนี้ น้องก็คิดซะว่า พี่ให้น้องยืมนะ ไว้น้องเรียนจบมีงานดีๆทำแล้วก็มีเงินเมื่อไหร่ น้องค่อยเอามาคืนพี่ก็ได้ รับไปนะ ถือว่าเป็นโอกาสดีๆจากพี่
หนู ขอบคุณพี่มากนะคะ เออ พี่คะหนูขอนำบัตรพี่ไว้ได้ไหมคะ เผื่อว่าวันหนึ่งหนูจะหาเงินมาคืนพี่ค่ะ
ได้สิครับ นี่นามบัตรพี่นะครับ ไว้ ถ้าน้องสำเร็จเมื่อไหร่เนี่ยเราคงได้เจอกัน
พี่คะ พี่เป็นคนมีจิตใจดี หนูเชื่อว่าพี่ต้องช่วยเหลือหลายคนไว้แน่เลยอ่ะ หนูสัญญานะคะ ว่าหนูจะขยันแล้วก็ตั้งใจเรียน เงินที่พี่ให้หนูมาวันนี้หนูจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังเลยค่ะ หนูจะหามาคืนให้พี่เป็นสิบเท่าร้อยเท่าเลยนะคะ
ถ้างั้น พี่ขอตัวไปก่อนนะครับ นี่ คุณคือเด็กผู้หญิงคนนั้นเองเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันคงไม่ทำให้คุณผิดหวังใช่ไหม ฉันต้องขอขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่คุณเคยช่วยเหลือฉันเอาไว้อะ คุณทำให้ฉันรู้สึกว่าการช่วยเหลือคนโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนมันเป็นยังไง
คุณไม่ต้องมาขอบคุณอะไรผมหรอกครับ ทุกความสำเร็จของคุณ มาจากความพยายามของคุณเองทั้งนั้น
ดีค่ะ ถ้าคุณจำฉันได้ งั้น ฉันขอพาคุณไปยังที่ที่หนึ่งได้ไหมคะ
พาผมไปเหรอครับ นี่ คุณพาผมมาที่บ้านหลังนี้ทำไมล่ะครับ บ้านหลังนี้เพิ่งจะถูกยึดเองนะครับ
นี่ค่ะ ของของคุณ ทั้งบ้านแล้วก็รถ ฉันซื้อคืนให้คุณหมดแล้วนะคะ รวมถึงบริษัทของคุณด้วย
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
คุณรับไว้เถอะค่ะ ถือว่าเป็นการตอบแทนสิ่งที่คุณเคยให้ฉัน เป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด นั่นก็คือโอกาส ทำให้ฉันได้มีทุกวันนี้ เป็นไงคะ บ้านของคุณ นี่ฉันใช้เวลารีโนเวทตั้งสามวันเลยนะ
ผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับทุกอย่างที่คุณทำให้ผม แต่ผมขอสัญญานะครับ ว่าผมขอเวลาอีกไม่นาน ผมจะหาเงินมาคืนคุณทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับ
เรื่องเงินน่ะไม่ใช่ปัญหาหรอกนะคะ แต่ว่า ฉันมีเงื่อนไขให้คุณอยู่สองข้อ
เงื่อนไข เงื่อนไขอะไรเหรอครับ
ข้อที่หนึ่ง ฉันต้องการเป็น partner ของคุณ คอยอยู่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับคุณ ข้อที่สอง คุณก็โสด ฉันก็โสด ถ้าอย่างนั้น ฉันขอโอกาสจากคุณได้ไหมคะ
แล้ว มีเหตุผลอะไรล่ะครับ ที่ผมจะปฏิเสธคนอย่างคุณ
ยินดีที่ได้ร่วมงานค่ะ
ยินดีที่ร่วมงานครับ